สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ จุดเดิมที่เดิมนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมาตั้งกล้องเหมือนเดิม ทางหลวงโคราชนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ อย่าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด คุณมีเดิมนะ นี่มาตั้งอยู่ฝั่งขาขึ้นนะ ทิศทางที่จะไปที่เมืองโคราชนะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ห้ามเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ ผมมาแจ้งเตือนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะฮะ ให้ความระมัดระวังนะฮะ นี่เขาเอาไอ้ตรงนี้มากั้นนะ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะ ส่วนฝั่งขาที่จะเข้าไปทางปากช่อง ไม่แน่ใจว่ามีกล้องด้วยหรือเปล่านะ แต่ฝั่งนี้มีนะฮะ น่าจะเป็นกล้องตัวเดิมนะครับนี่ฮะ ตำรวจทางหลวงโคราชนะครับ ผมมาแจ้งเตือนนะครับ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ที่จะผ่านเส้นทางมอเตอร์เวย์ M6 ขาขึ้นนะ บางปะอินโคราชนะ เช้าวันนี้เจ้าที่ตำรวจมาแล้วครับ ทางหลวง เมื่อเช้านี้ผมมาไม่เจอนะ ฝั่งขาขึ้นนะ เมื่อเช้าผมใช้ฝั่งขาลง แต่ตอนนี้ผมใช้ฝั่งขาขึ้น วันนี้มีภารกิจก็เลยได้มีโอกาสผ่านมานะ ก็อยากจะมาเตือนนะครับนะ เงินทองก็ยิ่งหายากนะคุณผู้ชม ถ้าท่านวิ่งเกินกฎหมายกำหนด ท่านก็จะได้ใบประกาศส่งไปที่บ้านนะฮะ จากกล้องตัวนี้ของทางเจ้าที่ตำรวจทางหลวงนะ ตรงนี้นะฮะ จุดเดิมที่เดิมนะฮะ ออกมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม ผมไม่รู้ว่าท่านจะมาทำหน้าที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่ถึงเวลาไหน เริ่มตั้งแต่เวลาไหนไปสิ้นสุดเวลาเท่าใดนี้เราไม่ทราบนะ พอดีผ่านเรามาพบเห็นนะ ก็เลยลงมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะฮะ ให้ใช้ความระมัดระวังนะฮะ เดี๋ยวจะโดนกล้องจับความเร็ว กล้องตัวเดิมนะเนี่ย ตามที่เราสงสัยว่ามีหมายเลขครุภัณฑ์หรือไม่อะไรประมาณนี้ จุดเดิมนะ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะว่า ถนนเส้นนี้เขาเปิดให้ใช้ชั่วคราวนะฮะ ยังไม่ให้เปิดอย่างเป็นทางการนะฮะ ใช้ได้เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเล็กนะครับ จริงๆแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ไม่แน่ใจมีเหตุเร่งด่วนจำเป็นอะไร ถึงนำกล้องมาตั้ง เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเพื่อป้องกันรถที่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด อันนี้ผมไม่ทราบนะ จุดประสงค์หลักคืออะไร อันนี้ผมไม่ทราบนะ ที่ทางเจ้าที่ตำรวจ นำกล้องมาตั้งตรวจจับความเร็วแบบนี้ ปกติที่ผมเห็นนะส่วนมากก็จะมีอยู่ตามเสาไฟต่างๆ ที่เขามา ปักไว้เป็นช่วงๆเป็นจุดๆไม่ว่าจะเป็นสายมิตรภาพ สายหลักสายรองก็แล้วแต่เขาจะมีกำหนดความเร็วให้อย่างชัดเจนนะ โดยที่ไม่ต้องนำเจ้าที่ออกมานั่งปฏิบัติแบบนี้ หรือว่า ถนนทางลงทางด่วนยังไม่เปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการนะครับ ก็เอาทางเจ้าที่ออกมานั่งส่องกล้องกันแบบนี้ แล้วก็ ตรวจสอบความเร็ว แล้วก็จะมี เอกสารเกี่ยวกับเรื่องความเร็วของรถ มีทะเบียนรถ ยี่ห้อรถ ความเร็วของรถก็จะส่งไปที่บ้านนะ ก็ฝากเตือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะเดินทางต่อนะฮะ มีนะครับ มีมาตั้งทุกวันนะครับนะ PFC แจ้งมานะ ช่วงสายๆนะ ก็ใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ เจ้าที่ตำรวจทางหลวง นครราชสีมา บริเวณจุดเด่นเดิมหลักกิโลเมตรที่ 174 วันนี้ท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่แล้วนะ มานั่งส่องกล้องอยู่ที่เดิม จุดเดิมจุดประจำนะ ฝากไว้นะฮะ เดี๋ยวผมเดินทางต่อนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับส่งแจ้งเตือนเป็นข้อมูลนะฮะ พอดีมีภารกิจเร่งด่วนด้วยวันนี้นะเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะ เดี๋ยวไปข้างหน้ามีดงมีด่านอะไรเดี๋ยวจะพาลงดูนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ